คุณแพรบอกว่าฟอร์ดคุณ คุณแพรคือสเปคเฮ้ย ฟอร์ดอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับวันนี้เพราะแบบคนดูเยอะครับ เดี๋ยวไปจอยกัน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ
มองเผินๆอ่ะแกเหมือนเด็กสิบเจ็ดอ่ะ เรายังเราดูแบบเออหน้าแก่ ไม่หนูพูดจริงๆหนูก็แบบ
ปีสามอายุยี่สิบแล้ว
ไม่ มันต้องกินไหม
เฮ้ยหนูก็จะยี่สิบแล้วนะ
สั่งให้อะไรครับ
เอ้าเหรอ
พอต้องเข้าไปดูเองได้ครับ เดี๋ยวมีเวลาพอจะเข้าไปนะครับ
เรียนอยู่ใช่ไหมปีหนึ่งกันหมดเลย
มาให้หายคิดถึงใช่ครับ
อ๋ออันนี้เพื่อนสมัยอ๋อ
ตอนตอนอยู่ในตอนอยู่ในห้องก็ไม่สนิทก็สนิทกันยังไงก็ไม่รู้
ใช่ไหม
ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ ต้องพอดีอากาศพอดีครับ
ในห้องมันเป็น
เห็นข่าวยังข่าวอะไรครับทุกคน
เคมีตรงกัน ใช่นิสัยคล้ายกัน
น้องนัตตี้ข่าวอะไรครับ
หนูร้องเพลง
อยู่ได้ อ๋อ
แล้วมันเป็นแฟนในปื้ม
พี่นัตตี้ข่าวอะไรครับ
เขาก็เล่นดนตรีด้วย
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบ
คบกันมานานเลย
มาก
อิจฉาเลย
ทะเลาะกันสิบรอบแล้ว
เลย
ทิปมันน่ารักมาก
พี่ว่ามากกว่าสิบรอบ
ฟอร์ดเลือกฉัน
ทะเลาะอยู่นะ
อ๋อ อันนี้เห็นแล้ว อันนี้เห็นแล้วน่ารัก
ต้องมีอะไรปรับเยอะ
แววตาดูเศร้าทิป
ตอนนี้ยังไม่หมดเลยนะ
หรือพี่คิดไปเอง
ปรับไม่จบ
เศร้าเหรอ ตาเข้าปะ
ไม่เศร้าครับไม่เศร้า ยิ้มทั้งวันอ่ะยิ้มจนเขาสงสัยอ่ะ
ยิ้มจนแบบ เป็นรอยหมดแล้ว เศร้าไหมครับ ไม่เศร้านะ
แต่ก็ยัง ก็ไม่เศร้าแล้ว เพื่อนพี่
สาวๆหนุ่มๆทางสุรินทร์บุรีรัมย์ทำไมมีเสน่ห์แท้ก็ยายขเมบานนะบอง กันมันนึกขเมก็จะได้เหย
ควรแบบทำ เอ็ม โอ ยูกับ
เธอโอ้ยก็แม่จำเนียสไลน์เฮ้ย
ไอเนี่ยโรงงานผลิตอาหาร
ชาร์จเปิดเพลงเศร้าจังใช่ครับ feel นี้แหละครับพี่
อ่อนแล้วอร่อยอร่อย
ชิวๆครับ
ไอ้กิ๊กก็เป็น
อิ่มไหมคะเอาอีกกล่องไหม
เราลงสิบรอบแล้วมันได้กินกัน
อิ่มไหมคะ
เบียร์ เอาไหม
ไม่ไม่พอ พอต้องได้นะคะ ดำอะไร วาโอ
พี่ไปเรียกไปไหนครับอยู่ห้องครับฟอดค้างไว้ ฟอดดื้อครับ
เคย
มันคุมพฤติกรรมครับ
มีแต่คนบอกว่าเออแบบอย่าปล่อยนะต้องต้องอย่างน้อยมันต้องมัดอ่ะคือถ้าถ้าปล่อยเลยมันหน้ามันแบน เออมีแต่คนทักอ่ะเออใช่มันตรงไง
พี่ไม่ลองหล่อน
เคยแล้วอ่ะรู้สึกว่ามันดูโตมากๆอ่ะ
เปลี่ยนลุค
ก็ เออแต่เคยทำแล้วอ่ะรู้สึกไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่เข้ากับตัวเอง
ใช่ เอาจริงพี่เป็นคนห้าว
ลืม
พี่เป็นคนแบบ
ลืม จับอันนี้เมื่อกี้
พูดกันเก่งแล้วมั้ง
กรี๊ด <laughs> ลืมตัว ลืมว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้ <laughs>
ธรรมชาติของคนครับ อย่าถือสา
กล้าแบบกดมันลงเลยเมื่อกี้ เพลินเลย
อยากอยากไปออกรายการยูวอลมากแบบ เส้นหลังอ่ะ
อ๋อ
ดูแล้วแบบอยากพาเอ็มออก
อืม
แบบทั้งแก๊ง
ตลก
มันจะมันว่ะ
จบ
เห็นเห็นพี่โอไปออกด้วยไหม
ไม่เห็นไม่มีใครเห็นใช่ไหมพี่ไม่มีใครเห็นนะ มันต้องหาแสงก่อนฝั่งเนี้ยสวย จับใหม่ครับไม่เห็น โอ้โหไม่ได้แล้ว เดี๋ยวปลิวแล้วรอบเนี้ย
ของดีมีครั้งเดียวครับ
<laughs> ไม่เห็นจริงๆ คือแบบมันมันกำลังตื่นครับ ต้องกดมันนิดนึง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
จังหวัดอื่นยังหนาวอยู่ไหม
ฮะ จังหวะอื่นยังจังโอ้ยจังหวะจังหวัดอื่นยังหนาวอยู่ไหมครับ ทุกคนยังหนาวอยู่ไหมครับ ไปกับใครบ้างครับ มีพี่ทีมงานครับสิบเจ็ดคนครับ แล้วก็ผมอ่ะตอนแรกอาจจะให้แทนไปด้วยครับ แต่ว่าแทนมันไม่ว่างจริงๆครับ ก็เลยได้บีมาแทนครับ แทนกับบีก็เหมือนกันครับทำงานได้เหมือนกันทั้งสอง ชลบุรีเช้า เช้าเช้าหนาว ร้อนแล้วใช่ครับ ตอนนี้หนาวแล้วเอ้ยตอนนี้ร้อนมันร้อนแล้วครับ
มันอาจจะเย็นๆช่วงดึกๆอ่ะ
ทุกคนรอติดตามเลยนะครับ บอกเลยว่ากล้องเขาดีมากจริงๆคือแบบจากฟอร์ดที่แบบดูไม่ดีอ่ะจนทำให้ฟอร์ดดูดีได้อ่ะ <laughs> จริงกล้องเขาดีมากอ่ะ
ฉ่ำเลย
ญี่ปุ่นหนาวมากโอ้โห
อยากไปยังญี่ปุ่น
นครสวรรค์จะเย็นๆตอนเช้าค่ะกลางวันร้อนใช่ครับกลางวันร้อนมากฟอร์ดหล่อกระดอกกระเดียแปลว่าอะไรวะ
นะ
หล่อกระดอกกระเดียแปลว่าอะไรวะ
หล่อมากๆอ่ะ
ตอนนี้พี่ไพดี้กำลังขับรถกลับจันทบุรีอยู่ เจอเลยครับเดี๋ยวเจอเซอร์ไพรส์ วันที่สิบสี่เขาจะเอาให้แบบ เอาให้เข็ดให้หลาบเลย
มีเหรอครับ
กทมฝุ่นยังหมอก
ขอบคุณครับ
เห็นข่าวอยู่ครับเมื่อเช้า
เออเจ๊ทำไมฝุ่นเยอะจังวะ
นั่นดิ
แบบมองทางไม่เห็นอ่ะ
นั่นแหละทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
โอ้แบบอันตรายมาก
ละออแปลว่าอะไรละออแปลว่าสวยครับ
ใส่แมสก็ได้ครับทุกคน
ถ่าย เอ็ม วี ที่ไหนครับลาลาลอยครับไปเรื่อยๆครับยาวถึงโคราชเลยครับพรุ่งนี้อาจจะแบบเลยไปจันทร์ก็ได้ คุณเล่นอยู่โคราชครับพี่อยู่โคราช สิบสี่มีแต่คนลุ้นครับไม่ต้องลุ้นครับมัน ไม่ต้องลุ้นครับพี่เพราะมันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอุ้ย มั่นใจเกินไปปะวะ อะไรนะครับอย่าทำเหมือนแม่จ้อนะน้องฟอร์ดแม่จ้อเป็นไรครับ
อ๋อ เอาเอามันเอียดมากเลยอ่ะ
ไม่ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ถ้าพูดถึงรถตู้อ่ะพี่อยากให้ไปอยู่แบบ นั่นพยายามเชียร์ว่ะ มันไม่ได้แต่ถ้าฮาวาถ้าคน
น่ารักตลอด ได้ดูคุยแซ่บโชว์ไหมยังไม่ได้ดูเลยครับวันนี้ผมยังไม่ว่างทั้งวันเลย โคราชที่ไหนครับ เขาใหญ่ครับ
ออกแบบรวมๆอ่ะเอาเองนะแสดงมา
รุ่นเดียวกับลูกชายแม่เลยแม่ลูกลูกแม่อายุเท่าไหร่ครับผมเพิ่งสิบแปดเองนะพี่แม่ ผมเพิ่งอายุสิบแปดเองนะครับ
จดหมดก่อน
อย่าความจริงก็พูดเล่นสิ
ที่จริงมันสามารถเพิ่มรถคันนี้ได้แต่
กลอบุรีรัมย์
คือเพราะว่าแค่ไปเนี่ยก็
ห่วงอย่างเดียว ห่วงอย่างเดียวกลัวช่องปลิวนี่แหละครับกลัวที่สุดในโลก
ทุกอย่างถ้าที่มัดห้าม ห้ามเที่ยว
ไปหาพี่แพรรี่ยังยังครับผมจะไปวันที่สิบสี่ครับผมจองเรียบร้อยแล้ว อีกแล้วเด็กสิบแปดเอาจริงไหมล่ะครับก็ผมสิบแปดจริงๆอ่ะ
พี่อยากให้ไปมากเลยถ้าไม่อยากให้ไปไม่ชวนเลยเดียว
สวนทางกับพี่แพรเลยเนาะถ้ามาเมื่อวานเจอกันเลยเมื่อวานไม่ได้จริงๆครับเมื่อวานฟอร์ดสอนครับ
ตอนนี้รถตู้รถตู้
ทำอะไรกว่าจะเคลียร์งานเสร็จเชื่อไหมครับว่าเสาร์อาทิตย์เนี้ย
ไม่รวมรถ
เสาร์อาทิตย์เนี้ยเป็นเสาร์อาทิตย์ที่แบบอ่าพักเสร็จปุ๊บอาทิตย์หน้าปุ๊บ เป็นอาทิตย์ที่แบบ อาทิตย์ที่โหดที่สุดแล้วถ้าผ่านอาทิตย์หน้าไปได้อะคือฟอร์ดโอเคแล้วครับ
ว่าตรงเนี้ยต้องไปนั่งหลัง
ทั้งนิเทศกลางนิเทศสาขาอะไรเงี้ยฟอร์ดฟอร์ดจะ ผ่านฉลุยเลย
เอาหก
สิบแปดได้เป็นครูเหรอจ๊ะพี่ฟอร์ด
คือพยายามนั่งนั่ง
เป็นกำลังใจให้น้องฟอร์ด ไปหาพี่นะคะทุกคนนะครับบอกเลยว่าแบบคนให้กำลังใจฟอร์ดเยอะมากครูที่โรงเรียนเขาแบบยังติดอ่ะ
เขาบอกพี่ว่า
เขายังติดตามอ่ะ
เรียนแล้วนะอะไร สิบเอ็ดคือเต็ม steam แล้ว
รู้สึกว่ากลับมารอบนี้มันดีมากเลยนะทุกคนฟอร์ดรู้สึกว่ามันดีมากๆเพราะว่า มันมาด้วยความที่แบบ มันดีไปหมดทุกอย่างเลยอ่ะมันแบบมัน
ใช่
มันเปิดทางให้เราอย่างดีครับอย่างมารอบที่แล้วอ่ะฟอร์ดเจอตั้งแต่แรกเลยอ่ะคือ คือแบบ ฟอร์ดเจอตั้งแต่แรกอ่ะเจอทัวร์ตั้งแต่แรกครับทุกวันนี้แบบมีแต่คนแบบเอ้ยชงอะไรเงี้ยฟอร์ดดีใจมากที่แบบ น้องเริ่มโตขึ้นหมายถึงอะไรโตขึ้นครับ ง้อสำเร็จแล้วครับ อยากให้ฟอร์ดดูคุยแซ่บโชว์วันนี้จัง ไม่ดูครับฟอร์ดจะไปออกเองฟอร์ดจะไปออกครับ พูดเล่นพูดเล่น เดี๋ยวฟอร์ดจะไปออกด้วยกันอีกรอบหนึ่งครับรอติดตามเลยนะ
ถ้าเป็นคอกก็สบายเลย แต่รถคอกมันจะขนของ
เป็นช่องเหรอจ๊ะรู้สึกใช่ครับมาติดตามช่องนี้นะครับ อย่าลืมมาติดตามช่องนี้นะครับทุกคน
จับ
อะไรที่ผ่านมาแล้วครับมันดีเสมอครับทุกคน เพราะว่าอะไรครับรู้ไหมหนึ่งก็คือเราได้รู้ข้อผิดพลาดของมันครับแล้วเราจะได้แก้ไข
พี่ยังไม่
สวัสดีครับพี่ท็อปนี่ครับฝากด้วยนะครับน้องๆของเราพี่
ครับ
บอกทำเพลงดีมากจริงๆพี่
ตกใจ ตกใจ
เออหล่อหล่อสุดยอดเลยครับ
ยังไงต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ต่อ
อยากฟังแล้วดีครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรดี เพลงโคตรดี พี่แพ้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปรายการฝันเห็นแล้วครับ เห็นก่อนทุกคนอีกเฮ้ย เพื่อนเยอะนะคะ <laughs>
อ่าพี่ครับพอดีรถตู้ผม
ติดตามให้หน่อยครับทุกคนไปติดตามช่องใหม่ให้ผมหน่อยช่องนี้เลย มากับน้องบีเหรอคะใช่ครับพี่ก้อยพี่ก้อย
สวัสดีครับ
มากับน้องบีครับ
บีครับ
ขอให้น้องฟอร์ดโชคดีสมหวังครับทุกคนส่งของขวัญมาด้วยห้ามดูอย่างเดียวนะ ฟอร์ดจะได้แบบมี มีซื้อค่านู่นค่านี่อะไรเงี้ย ดอกมงดอกไม้อุ้ยพูดเล่น รอดู ทำไม ทำไมหน้าขาวจัง ผม แต่งไงครับ
ไปไปหน้ามอแล้ว
สวัสดีครับแม่แป้ง จะเอาอะไรลูกผมขอเป็นจักรวาลของ TikTok ครับ <laughs>
แต่ถ้ามันสิบสอง
แก้ไขแล้วทำให้เราเข้าใจและรักกัน มากกว่าเดิมใช่ครับแล้วเจก็จะวีนมากกว่าเดิม
เจอกันนี้นะครับ ทำเวลาได้ไหมบอกหน่อยเพราะว่าผมต้องไปถึงขั้นแรก หกโมงเช้าอ่ะ
เมื่อไหร่จะเลิก เมื่อไหร่จะเลิกเรียกพี่แพรรี่ว่าเจสักทีได้ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแล้วครับพยายามแล้ว ทุกคนอย่าวีนผมนะผมพยายามแล้วผมกำลังปรับแล้วครับ พี่แพรรี่พี่แพรรี่พี่แพรรี่ อันนี้มีคนถามว่าตกลงใครรออุกอใครรออะบออันนี้แบบ คือ พี่แพรรี่ไม่ให้พูดครับบอกไม่ได้จริงๆครับ ถ้าอยากรู้ไปดูใน ที่แกเคยพูดไว้ วีนเพราะรักเธอนะปกรณ์ใช่ครับฝัดชอบวีนมาเลยครับชอบมาก ถ้าวันไหนไม่โดนวีน อย่าพูดเล่นมากนะ ตอบแบบนี้น่ารักลูก เที่ยวให้สนุกนะครับผมไม่ได้มาเที่ยวอุ้ยขอบคุณครับพี่ก้อย น่ารักมาก อินกับคู่นี้บอกเลยครับยิ่งกว่า เอ่ออยู่ห้องครับเอาเอาจะเอาตอนนี้เลยใช่ไหมครับ ได้เอา AirPods มาปะ ฮะ AirPods เออได้เอามาปะ
ไม่ได้มา
ลืมเอามา อยู่ห้องไม่คิดว่าให้ไปเอาที่เขาใหญ่ พี่เองยังโดนวีนเลย <laughs> บอกเลยจุกๆไปโดนไปโดนอะไรมาครับไปโดนอะไรมา ทุกคนพอจะบอกนะเวลาแกวีนอ่ะไม่ต้องไปโกรธแกนะเพราะว่า แกแบบบางทีแบบแกไม่รู้อะไรเงี้ยเขาว่าเราแบบ ไปอะไรยังไงแต่บางทีมันออกมาจากอารมณ์แกเลยครับ ใช่วันไหนไม่วีนอ่ะแปลก ไม่อยากให้น้องคุยเรื่องสิบแปดบวกเพราะน้องเป็นคนสาธารณะได้ฝัจะลดแล้ว ลดละเลิกแล้วครับ อยู่ไหนอ่ะ ลาลอยครับลาลอยลาลอยลาลอย คอม
รถยนต์นะ รถยนต์
ใช่บางทีแบบไปเม้นแบบจี้อะไรเงี้ยแกอาจจะวีนไปเลย
ไปกลับสักสองห้าห้าไปกลับ
ก่อนน่ารักพูดเพราะเสียงน่าฟัง สวัสดีครับ
ว่า
ผมนายประกรณ์ศักดิ์หล่อแท้ครับผม ตอนนี้ครับกำลัง ฝึกสอนอยู่นะครับผมสิบแปดไว้คุยกันสองคน
เย็นแบบ
ทำไมอ่ะ
แยกกันไปแล้วอ่ะ เดียว
พี่ไม่ได้บอกฟอร์ดตลอดไปจริงเหรอโกหกหรือเปล่า เตรียมไหมครับ รีเทิร์นแน่นอนเฮ้ย อยู่ที่เขาแล้วตอนเนี้ย ทุกคนไปติดตามช่องใหม่ผมด้วยนะบีดูให้หน่อยว่าคนติดตามเท่าไหร่ละวันนี้ขอหมื่นหนึ่ง ผมถ่าย เอ็ม วี ครับ เอ็ม วี เพลงพี่ท็อปครับฝากด้วยนะครับทุกคนดีมากจริง มาขอดูหน่อยปกรณ์ underscore หนึ่งร้อย แกนหรือเปล่าใช่ติดตามยัง
ภาษาอังกฤษ
โอ้ย F O R D
ก่อน
F O R D underscore หนึ่งร้อย สามสามสิบจุด เจ็ดแล้วครับ อุ้ยอยากได้สักหมื่นหนึ่งวันนี้
สามหมื่นแล้ว
แปดแล้วเหรอ ทุกคนฝากกดถูกใจให้หน่อยนะครับ มาขอดูหน่อย ตอนนี้สามสิบจุดแปดแล้วนะครับเพราะว่าผมถ้าผมไลฟ์อะผมไลฟ์ช่องนี้แล้วนะครับเพราะว่าอีกช่องหนึ่งมันไลฟ์ไม่ได้แล้วครับ ติดตามแล้วขอบคุณมากครับ อ่ะผมขอสัก
แม่หายเหนื่อยกันยัง
หายแล้วครับ
ต่อเลยเปล่า
ต่อเลย <laughs> ต่อเลยต่อเลย
แทนอ่ะแทนไปไหนวันนี้
แทนเออแทนมันน่าจะไม่ได้ไปแล้วครับพี่ท็อปแต่ว่าน่าจะให้พีไปแทน
อ๋อ เฮ้ยไปไปด้วยกันไปด้วยกันไม่ได้ไม่ได้
ใช่ครับ เพราะมันติดไอ้มาราธอนนี่แหละครับ นี่ครับพี่ท็อปฝากเพลงหน่อยครับพี่ท็อป
ฝากเพลงด้วยครับไม่มีกำหนดปล่อย
เฮ้ย ต้อง
ให้น้องบอกมาถ่าย เอ็ม วี ให้แต่ว่าไม่มีกำหนดปล่อยนะ
พี่พี่ท็อปพี่ท็อปพี่ท็อปต้องเปิดเอ้ยต้องปล่อยช่วงสิบสี่กุมภาครับ
เออวาเลนไทน์ได้
เอ อ
<laughs> คิดว่าปล่อยก่อนนั้นอยู่
อุ้ยพี่ท็อปโคตรออร่าเลยอะทุกคนนี่ฝากด้วยนะครับนักร้องก็แบบ
ออร่าครับเพราะว่ารองพื้นมาหนามากเลย
น้องมากเฮ้ย ปกติหน้าสดก็หล่อนะครับ
เฮ้ย ไป
ไป
ไปมูฟเรา
หก
อากาศเริ่มดีแล้วนะ เริ่มเย็นๆแล้ว
อาจารย์ เอาไหมกินข้าวไหม
อืมเดี๋ยวผมกิน
เดี๋ยวจะไปลาลอยต่อละ
ไปไหน
น้องนนท์นะครับอันนี้ไม่เจอกันประมาณตั้งแต่มหกอะเนาะ
มหกมหก
มหกอะแล้วก็แบบแยกย้ายแล้วไม่เจอกันเลยอะ เฮ้ยหล่อมากจริง ไปไปถ่ายต่อที่ลาลอยเอ้ยไปถ่ายต่อที่ด่านฟ้า
อ๋อดาดฟ้ามสอง
ใช่ อ่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาวันหลังเดี๋ยวเจอกัน
ได้ได้ วันนี้กินเหล้าชนแก้วนะ
เฮ้ย
ผมเปิดแล้วนะนี่
ใช่เหรอ
ผมกินแล้ว
อ๋อ น้องครับน้องน้องนนท์นะครับเป็นน้องที่เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันกับผม
เอ้ยอ้วน
ไม่อ้วนหรอกพอดีแล้ว หล่อมาก ไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ